นี่ครับพี่น้อง หนูก็อยู่หน้ากับนะครับ บ่กินเสยครับ
สวัสดีครับพี่น้อง พบกับปู่ชัยสไตล์บ้านทุ่งคือเก่าครับ วันนี้กับพาพี่น้อง อ่ามาดักหนู นะครับ พื้นที่ก็เคยดักแล้วแหละแต่ว่าเคยใส่เหยื่อข้าวโพด แล้วมันบ่กิน วันนี้สิเปลี่ยนมาเป็น อ่าใส่โฟมครับ สิลองใส่โฟมเบิ่งดู ว่าสิติดหรือบ่ติด เดี๋ยวไปรับชมเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ขวยมัน ยังเอาหญ้าเข้าไปกินอยู่ครับ ยังกัดอยู่ครับ เดี๋ยวจะลองใส่เบิ่งวันนี้แหละ ใส่โฟมครับพี่น้อง ฉีดน้ำยาดาวนี่ เคยดักข้าวโพดแล้วมันบ่ติดก็เลยเปลี่ยนมาเป็นลองเป็นโฟมมึงดู เผื่อมันสิติดให้
มาพ้อกับปู่ชายสไตล์บ้านทุ่ง คือเก่าครับพี่น้อง เช้านี้กับพาพี่น้องมายามหนู ตอนนี้เวลาก็ประมาณตีห้าครับ พาพี่น้องมายามหนู ใส่ไว้เมื่อคืน นะครับ ใส่กับดัก แบบใส่โฟมไว้ จักสิหมานหรือบ่หมานครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ บ่ติดครับพี่น้อง บ่กินครับ ใส่ข้าวโพดก็บ่กิน ใส่โฟมก็บ่กินครับ หนูหยุดหมายนี่ นี่ครับพี่น้อง หนูก็อยู่หน้ากับนะครับ บ่กินเสยครับ นี่ก็ยังอยู่คือเก่าครับพี่น้อง บ่กินเลยครับ นี่ก็บ่มีกินครับ ขี่ไว้ซื่อๆครับ ยังอยู่คือเก่า นี่ก็อยู่คือเก่าครับพี่น้อง บ่มีกินครับ หนูฉลาดคัก นี่ก็บ่กินอีก เก็บกับดักเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง บ่หมานครับวันนี้ หนูก็มีอยู่ครับ หมายนี้ผมดักสองเทื่อแล้วครับ เทื่อแรกใส่เหยื่อข้าวโพดกับบ่กิน รอบนี้ใส่โฟมกับบ่กินครับ หนูมี มีโตอยู่ครับ อยู่หน้ากับดัก กับบ่กินครับ แล่นได้ยินเสียงแล่น กัดหญ้า เฮ็ดจั่งใดก็บ่กินสงสัยต้องเปลี่ยนสูตร ใส่บ่วง หรือผู้ใดมี สูตรดีๆบอกได้เด้อครับ คันมัก คลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู่ชายสไตล์บ้านทุ่ง ในการเฮ็ดคลิปต่อไปได้เด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ